ครับ สวัสดียามเช้านะครับ ครับวันนี้ มารีวิวนะครับการใช้ นี่ครับฮอร์โมนนมสดครับ อันนี้หมักไว้ตั้งแต่นู่นนะมกรานะครับแต่นี้ ไม่ค่อยได้ใช้ไงก็เลยก็เก็บไว้ในร่มครับแล้วก็คายฝาไว้ครับไม่ให้เขาระเบิดครับ เพราะถ้าปิดฝาแน่นนี้ครับเขาจะมีแก๊สมีอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้จะมาใช้ให้ดูครับ คลิปก่อนหน้านั้นใช้ฮอร์โมนไข่ครับอันนี้ใช้ฮอร์โมนนมสดครับ วิธีทำเดี๋ยวผมค่อยทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูครับแต่ตอนนี้ขอมาใช้ก่อนครับเสียดายครับ ทำไม่เยอะใช้ไม่หมดครับตอนนั้น ตอนนั้นทำไปสองขวดแต่ใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่งขวดนี้เก็บไว้นานนะไม่ได้ใช้อันนี้จะมาใช้ครับ ฮอร์โมนนมสด ผสมน้ำครับ กลิ่นก็ยังไม่เหม็นมากครับกลิ่น ก็ยังพอใช้ได้ครับกลิ่นก็ยังหอมๆนิดๆครับ รดน้ำต้นไม้ดีกว่าครับ ตอนเช้าครับ เมื่อเช้ารดสังเคราะห์แสงไปด้วยครับแต่ว่าจะรด ฮอร์โมนนมให้ดูด้วยครับ ครับรดใส่ต้นไม้ จะพยายามแบบใช้พวกนี้ให้หมดเลยครับเพราะว่า ไม่ค่อยอยากเก็บไว้นานครับ ตัก ตักน้ำครับ เนี่ยให้น้ำขุ่นๆอย่างเงี้ยครับ ผมชอบทำผสมอย่างเงี้ยครับ รดให้ทั่ว จะรดให้ทั่วเลยครับ ทุกต้นต้องได้กินนะ ตอนชันครับอันนี้ ใส่กะเพราใส่พวกนี้ พืชผักสวยงามครับใบเขียวครับ ต้นไหนไม่ได้เราก็จะใส่ลงไปครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปการทำให้ดูนะครับ ถึงช่องอื่นทำแต่ผมก็อยากทำบ้างครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้หรือว่าบางท่านอาจจะรู้แล้ว แต่บางท่านบางทีก็ลืมครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะช่วย เตือนความจำให้ครับในการทำคลิปออกมาให้ชมอีกคลิป หนึ่งครับ เดี๋ยวกล้อง เข้าไอ้นี่หน่อยนะครับ นี่ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ อันนี้ อันนี้จากสีแดงนะครับ อันนี้ จากสีแดง กลายเป็นสีเขียวครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นได้ไปได้ยังไง อันนี้ก็สีแดง มะเขือเทศครับ อันนี้ มะเขือเทศครับ ออกดอกแล้วนะครับ มีลูกไปแล้วหรอครับล้างครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้ผม ครั้งที่แล้วผมไม่ได้เก็บครับ นี่ก็เป็นแบบว่ารถมันก็จะไหลลงไปอย่างนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยให้ต้นไม้เขาได้กิน พอผมก็พอใจแล้วครับ ครับต้นไม้ บำรุงใช้ปุ๋ยสังเคราะห์แสงนะครับส่วนใหญ่ใช้สังเคราะห์แสงครับฮอร์โมนพวกนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ก็ทำใช้ฮอร์โมนไข่อะไรอย่างเงี้ยครับ ฮอร์โมนไข่เลยครับแถวผมคลิป ตอนนั้นผมก็ทำรีวิวการใช้ไปแล้วครับ แล้วต่อไปผมจะ ทำทั้งฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมเลยครับ แต่จัดเป็นแยกคลิปออกมาครับ เดี๋ยวคลิปฮอร์โมนนมก่อนครับ นะครับดูผลจากการผลพวงจากการใช้ปุ๋ยการดูแลนะครับดู จากที่ว่าตอนตอนนั้น อ่าไอ้มะกรูดเนี่ยจะตายแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ก็แตกยอดมาแล้วครับ นี่พริกเลยครับนี่พริกอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยต้นพริก กระเจี๊ยบครับตอนแรกหักไปแล้วนะครับ ไปมาก็ เกิดอีกแล้วครับแล้วก็มี ลูกมาด้วยครับ แต่ต้องรอให้โตกว่านี้ครับแล้วเราค่อย อ่าเด็ดมากินครับ ถ้าบางคนถามว่านี่ต้นอะไรครับ เนี่ย อันนี้บอกเลยหญ้าเนเปียครับอันนี้เขาถามปลูกไว้ทำไมก็ปลูกไว้ ผมรอกลับผมรอตอนกลับบ้านนอกครับถ้ากลับบ้านนอกผมก็จะเอาไปปลูกด้วยครับที่บ้าน เอาไว้ให้อันเนี้ย ต่อไปผมจะเลี้ยงหนูเลี้ยงวัวเลี้ยงนกกระจอกเทศเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ เป็นอาหารชั้นดีเลยครับอันนี้ ผมจะปลูกเอาเนี่ยเนี่ยครับ ถ้าจะ ท่อนมันนะเอาปลูกเอาท่อนนะเนี่ยท่อนแข็งๆเนี่ยครับ เนี่ยท่อนอย่างเงี้ยครับผมจะปลูกเอาไว้ ไปเอาเอาไว้เสียบไว้ครับ เป็นอาหารชั้นดีแล้วก็มีโปรตีนมากครับไก่ที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านผมก็ อาหารผมก็ผสมหญ้าเนเปียไว้ด้วยครับตากแห้งแล้วผสมไปครับ ที่ก็บดบางทีขยำขยำอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ลงไป ใช้อะไรนั่นนะครับผมก็เอาใบพวกนี้ใบพวกนี้ แต่ใบเอาคมมากครับ เนี่ยฝ้ายครับฝ้ายเอาให้ดูฝ้ายครับ ตอนแรกอะฝ้ายตายไปแล้วนะครับไม่เชิงว่าตายครับไม่รู้เขาเป็นอะไรครับอยู่ดีกิ่งก็เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวมันเขาจะตายแต่ก็ไม่ตายครับ สุดท้ายก็ฟื้นกลับมาครับแล้วก็มาออกลูกออกดอกเต็มเลยครับ ชุบชุบชีวิตด้วย เนี่ยครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ผมใช้ตลอดครับ นี่ก็ watercress ครับหน้าบ้าน ผมใช้ สังเคราะห์แสงรสเขียวเลยครับนี่ก็ ลูกฟิกครับลูกฟิกตอนแรกก็จะตายแล้วเหมือนกันครับเหลืองหมดแหละ จะไปมาผมก็ พลิกกลับมาได้ครับใช้ช่วงนั้นก็ไม่รู้ผมใช้อะไรครับดีพวกผักก็เหลือง ไม่รู้ปุ๋ยเยอะไปเปล่าหรือว่าเค็มไปเปล่าผมทีนี้การผมที่ผมพลิกพวกนี้กลับมาได้เพราะว่าผมรดน้ำแบบตอนนั้นคือยอมรับครับว่ารดน้ำแบบเยอะมากครับ แบบชุ่มหมดเลยครับ แล้วไปมาเขาก็กลับมาเกิดใหม่ครับแล้วก็โตโตกว่าเดิมเลยครับ อาจจะไปรดปุ๋ยแล้วครับเรารดน้ำต่อครับ เนี่ยดูไก่ครับ เขาพองขนครับ นี่ไก่ ให้สังเคราะห์แสงกินด้วยครับแต่ว่าช่วงนี้งดงดหน่อยครับ บางทีให้บ่อยก็ไม่ค่อยดีครับ ขี้แตกบ่อยถ่ายบ่อยอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่จะเน้นน้ำนะครับเน้นน้ำส่วนใหญ่ ในการรดอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเน้นปุ๋ยมาก แต่ที่เทอย่างนั้นเพราะว่าว่าต้องรีบจะรีบใช้ให้หมดไงครับแล้วก็มาทำอันใหม่ขึ้นมาครับเพราะเราไม่อยากทำแบบว่า อันเก่าใช้ไม่หมดอันใหม่ทำอีกแล้วอย่างเงี้ยครับ มันก็จะแบบพอก ไปเรื่อยใช้ไม่ได้ใช้สักทีอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องแบบว่าใช้อันเก่าให้หมดแล้วค่อยทำอันใหม่ขึ้นมาครับ ผมจะเป็นคนอย่างนี้ครับ นี่รดน้ำแบบพอไล่แบบให้ปุ๋ยมันแบบว่า ไม่เข้มข้นเกินไปนะครับไล่พอไล่ออกครับ ต้นต้องได้กินต้องมีปุ๋ยใส่นะครับ ต่อไปเราทำปุ๋ยเปลือกไข่ดูด้วยครับ แต่เดี๋ยวค่อยๆทำไปทีละคลิปครับ เอาตอนที่ว่างเท่าที่เรามีเวลาอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ก็มีเวลาตลอดนะครับ แต่ว่าต้องลำดับความสำคัญนะครับ เพราะผมก็ต้องเรียนออนไลน์เรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องทำงานหลายอย่างครับ ต่อไปรอมูลไส้เดือนนะครับ จะเอามูลไส้เดือนมาใช้ครับต่อไป รดน้ำมันครับ ให้แบบโตครับ ผมปลูกอ้อยไว้ด้วยครับ นี่อ้อย เนี่ยปลูกอ้อยนี่ครับ ต้นนี้ครับ อ้อยครับ อันนี้เป็นอ้อย อ่า อ้อยดำครับ อันนี้ซื้อมาจากงานเกษตรกำแพงแสนครับ ปีนี้ ก็เก็บตังค์อยู่ครับว่าจะไปครับ แต่ปีนี้ว่าจะซื้อแบบไม่ค่อยเน้นต้นไม้จะเน้นไส้เดือนครับ พวกไส้เดือน เก็บตังค์อยู่ครับ ดูมะระครับ มะระ มะระ ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สองครับ เรามีลูกที่แตกแล้วด้วยครับนั่นนะ นะครับ เหลืองๆนะครับ ลูกแตกแล้ว มะระขี้นกป่านะวันนี้ ไม่ใช่มะระขี้นกเลี้ยงเหมือนที่แบบว่าอันใหญ่ๆนะครับ ครับ ต้นไม้ผมปลูกไว้ ตอนแรกครับ ในถ้าท่านใดตัด เอ่อ ติดตามคลิปผมตั้งแต่จนเปิดใหม่ๆครับ จะเห็นว่าต้นไม้บางทีก็ตอนนั้นก็น้อยมากครับ ไม่ค่อยมีเยอะขนาดนี้ อันนี้ดอกพวงชมพูครับ ตอนแรกก็ตายแล้วนะครับ ตอนแรก ใส่มาผมก็รดน้ำ ตอนนั้นยังไม่ทำสังเคราะห์แสงครับ ก็เลยยังไม่งามตอนนี้ ออกดอก แล้วก็ต้นแบบ ยาวเลย โอ้ยเพียลงครับ เพียลง เดี๋ยวต่อไปต้องใช้บิวเวอเรียนะครับ บิวเวอเรีย เดี๋ยวมารีวิวการใช้ครับ แต่ตอนนี้บิวเวอเรียผมต้องไปทำใหม่ครับ อันเก่าอะมันหนืดเกินครับ แต่เรามา ใช้อันเก่าให้หมด แล้วค่อยทำอันใหม่ครับ นี่ผักบุ้งผมเก็บ จะเก็บตรงนี้แล้วครับเนี่ย เก็บหน้าบ้านเนี่ยครับ เนี่ยผักบุ้ง แต่วันนี้ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้เก็บผักครับ ให้ผักเขาโตนะครับ อันนี้ข้าวครับ ไรเบอรี่ครับ ปลูกไว้ ไม่ปลูกไว้ทำอะไรครับ ปลูกไว้เก็บเม็ดพันธุ์ครับ ปลูกไว้กินโอ้โห ต้องรอไปอยู่ ไปอยู่บ้านนู่นครับ เพราะที่เยอะครับวันนั้น เนี่ยครับต้นไม้ของผม เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเราเก็บเอากิ่งรอเขาแก่โตกว่านี้ครับ แล้วกิ่งไปปักชำได้ครับ เดี๋ยวค่อยถ้าถึงวันนั้นเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ